สวัสดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัดจ้ามื้อนี้สาวหน้าลาวได้ปิ้งหนูพี่น้องสิมากินกับหลานสองคน มาเด้อพี่น้องกำลังสุกได้ที่พูดอ่ะ กำลังสุกได้ที่เลยพี่น้อง ปิ้งหนูพุกพี่น้องปิ้งหนูพุก มากินกับหลานสองคนมื้อนี้ โอ้โหเอาให้หลานไปเลย บิ่งใหญ่ๆ บิ่งใหญ่ๆไปเลยหลาน อุ้ยร้อนร้อนเอาจับขาบักละ อืม จับขาอืม หอมบ่
หอม
บ่พอนัวกะจับน้ำปลาพี่น้อง คุณนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมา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  มากินกับสาวหนาเล่ากับหลาน ร้อนๆข้าเตาพี่น้อง อืม แซ่บเนาะ ใส่ข้าวนำ บ่พอนัวจำน้ำปลาเด้อพี่น้อง หนูพุกพี่น้อง ปิ้งหนูพุก อืม ร้อนร้อน คันมันเย็นแล้วมันบ่แซ่บพี่น้อง มันต้องกินตอนมันร้อนๆ พิกัดของเก่า คุ้มวัดพี่น้องมา สไตล์บ้านนอกแบบนี้เหรอพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเด้อ อืม ปีนี้มันอะไรอะอยากอึดแน่พี่น้อง หนูพุก มันอยากอึดแน่ปีนี้ อืม ลูก กินกับหลานสองคนค่ะค่ะพี่น้องมาเด้อ อืม ครับ ผู้เพิ่นบ่กินก็มีเด้นี่พี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ ผู้มีลำเนาไผมัน อาหารการกินกะ ไผมัน อืม ครับค่ะ หนังมันถึงแซ่บพี่น้อง หนังเนื้อเหนียวอะ บ่คือหนูเลี้ยงเลย หนูเลี้ยงบ่แซ่บ นี่หนังมันนี่แซ่บ แซ่บ เอา โอ้คือคักแต่โอ้ฮ้อนบ่
ฮ้อนครับ
โอ้ถูกใจคัก เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินดูหรอก
ขอให้พี่ๆน้องๆมากินกับกันเด้อครับพิกัดหม้องเก่าเด้อครับ คุ้มวัด
หลานมันได้เคยออกกล้องจักเทื่อพี่น้อง <laughs> อยากอาย <laughs> หางมันแซ่บ สาวหน้าลาวมากินหางมันมันกรอบพี่น้อง แบบหาง กรอบเกลียว มื้อนี้บ่ได้ไปเฮือนคุณยายพี่น้อง ไปอยู่เฮือนสาวหน้าลาวอยู่มีกัดอยู่หลังบ้าน อืมแซ่บ เมามันค่ะ มักกินหางมัน อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน ปิ้งไฟอ่อนๆจังเหลืองงามพี่น้อง ตับ ตับใหญ่ ตับใหญ่ อืม อืม คนก็สิว่า จะแม่นบ่เอาใจจานกินดีๆเนาะเขาก็สิว่า แต่เนี่ย หางไปนำ ยังแซ่บ เออ อ่า บ้านสาวน่ะแล้ว มีบุญกุ้มเขามื้อนี้พี่น้องบ่มีหมอลำดอก พี่กายมีหมอลำอยู่ เต้นว่าซั่น ม่วนกรุบกริบกรุบแดน อู้หนังหนังหนัง แก้มเขาก้อนแก้มเขาก้อนหนัง หนังอย่างเลิศ อืม ผู้ยอด หนังมันหอม อืมหอมหอมเป่าเป่า อืมแบบ แซ่บตับบ่ เอาวัน เอาชิมมึง
อืม
ครับ
แซ่บ
ให้อยู่ร้านชาวนาแล้ว กินง่ายพี่น้อง ถ้ากินยังก็กินแค่แน่อยู่